สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตัว หัวจ่ายในสระว่ายน้ำนะครับที่เขาเรียกว่า Return ก็ดีหรือ inlet ก็ดี นะครับก็คือ หัวที่จ่ายน้ำเข้าสระหลังจากบำบัดเสร็จแล้วนะครับเป็นน้ำดีแล้วจ่ายเข้ามาในสระ มันมีอยู่2แบบด้วยกันหลักๆนะครับถ้าเราแยกจำแนกตามการเข้าสระเนี่ยถ้าเข้าที่พื้นเราเรียกว่า floor return หรือ floor inlet นะครับถ้าเข้าผนังก็คือ wall return หรือ wall inlet นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกเลยนะครับเป็น return นะครับ wall return หรือ return inlet ก็แล้วแต่นะครับวันนี้เรานำเสนอเป็นยี่ห้อ Emaux นะครับทั้ง2ตัวทั้งพื้นและก็ผนังนะครับ Emaux โมเดลใหม่ล่าสุดนี้หน้าตาดีสวยงามนะครับเป็นคำตอบของลูกค้าหลายท่านที่ไม่ต้องการนะครับตัวที่เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นสีขาวนะครับวัสดุบางตัวเป็น PVC เนี่ยมันสีขาวเวลาใช้ไปนานๆมันจะออกเหลืองได้แต่ตัวนี้นะครับมันจะ สีมันจะไม่ ขาวจั๊วะนะครับมันจะอยู่ใน น้ำแล้วเนี่ยมันจะไม่เหลืองด้วยวัสดุนะครับที่เขาผลิตมานะครับคุณภาพดีกว่า นะครับแต่ราคาไม่แพงนะไม่ต้องกังวล ที่เราเห็นที่มันเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่า eye ball นะครับมัน eye ball ก็คือตัวที่สามารถปรับได้นะปรับให้มันหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับเรามีในชุดนี้ที่มันเป็น eye ball เนี่ยนะครับที่เป็นผนังทั้งหมดเนี่ยที่สามารถปรับได้แบบนี้เราจะมีคีย์ตัวนี้นะครับสำหรับปรับนะมีหลายคนถามว่าตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับหน้าที่ที่ต้องเข้าใจก็คือมันใช้ปรับนะครับตัวนี้นะเพื่อที่จะปรับหาตำแหน่งแล้วก็โยกได้นะเนี่ยมันปรับทิศทางได้เห็นไหมฮะโอเคแล้วสามารถถอดลูกบอลนี้ออกมาได้ด้วยนะ เดี๋ยวถอดให้ดูเลยนะ อันนี้มันมีบอลอยู่เนี้ยเขาเรียกไอบอลนะอย่างนี้นะโอเคนี่สำหรับผนังนะ อันนี้ เป็นแบบสำหรับคอนกรีตตัวนี้ผนังสำหรับคอนกรีตตัวนี้ติดยังไงคุณพิชานะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนเร็วๆนะเนี่ยเวลาขันเข้าไปก็ใช้ประแจตัวนี้นะ ถ้ามันหายแล้วทำไงก็หาวัสดุที่มันมีไซซิ่งเดียวกันเนี่ยนะครับ ล็อกนะเวลาเราติดตั้งสระหนึ่งมันมีหลายอันก็เก็บไว้นะโอเคเวลาติดตั้งนะครับตัวนี้สามารถต่อท่อได้2แบบนะครับถ้าเป็นคอนกรีตนะครับ ไปเร็วๆเลยถ้าเป็นท่อนะครับนิ้วครึ่งนะ จะ 8.5 หรือ 13.5 ก็ได้ผิวนอกมันเท่ากันถูกต้องไหมก็ทากาวยัดเข้าไปนะครับเวลาติดตั้งจริงๆนะครับเราเทปูนเสร็จแล้วถ้าเรา เดินตัวท่อ 1.5 นิ้วไว้ก็จะสกัดโดยรอบให้มันสามารถคลีนนิ่งได้แล้วก็ยัดเข้าไปนะครับนี่คือท่อ นิ้วครึ่ง แต่มาตรฐานเลยเนี่ยเวลาผมแนะนำผมจะแนะนำเป็นท่อ 2 นิ้วครับ ท่อ 2 นิ้วมาตรฐานสำหรับสระว่ายน้ำให้ใช้ 13.5 แต่ตัวนี้ถ้าเป็นท่อ 13.5 เลย เราไม่สามารถยัดเข้าไปได้โดยตรงดูนะครับ เวลาซื้อไปเดิน 13.5 ไว้แล้วทำไงคุณปรีชาใช้ไม่ได้ ถ้าเราเดิน 13.5 ไว้อยู่แล้วใส่ไม่ได้นะครับ ต้องมีการเจียต้องมีการ modify ทำยังไงล่ะ ถ้าเราจะใช้หัวตัวนี้คุณภาพดีๆแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ถ้า มันพอดีเลยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นท่อ 8.5 ก็คือท่อที่บางกว่านะครับ มันจะสามารถสวมทากาวได้เลยนะครับถ้าต้องการเป็น 13.5 เหมือนเดิมแหละคุณวิชา แล้วก็ให้ใช้ตัวนี้ได้ ผมมีเทคนิคมาฝากก็คือว่านะเราเอาต่อตรงนะครับ ต่อตรงเนี่ยโอเค ด้านที่อยู่นอกสระนะ ใส่ท่อ 13.5 ได้ไหมครับ อันนี้ผนังสระนะ แล้วตัวนี้นะครับเป็น 8.5 นะครับ 8.5 ใส่เข้าไปนะโอเค นี่เราต่อที่เข้าไปแล้วนะครับ 8.5 อยู่ข้างในนะ แล้วก็สวมเข้าไปทากาวนะครับ เสร็จเลย ถ้าเป็นท่อพื้นก็เหมือนกันครับ เป็น floor inlet ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือท่อพื้นนะครับ floor inlet หรือ floor return นะครับ ถ้าเป็นตัว liner ก็นะครับติดตั้งเหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า liner นั้นก็สามารถถอดประกบได้นะครับ นี่คือหัวจ่ายน้ำนะครับ Emaux return Emaux inlet นะครับสำหรับผมวิชาวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ